เยี่ยมมองวันนี้ครับเดินทางมาสุขุมวิท 11 ครับนี่ BB คลินิก
BB คลินิกนะครับ ก็ต้องขออนุญาตนะฮะถ่ายทำของพี่ธัญญา
ใช้สถานที่ถ่ายทำ ของธัญเล่ลำนรงค์นะครับกับพี่เป๊กนะครับแขกอ่ะ
ครับผม เดี๋ยวแขกรับเชิญมาแขกครับ
เอาเรื่องนี้เลยเหรอ
มาเรียก
คะ
เรียกแขก
แขกครับ
อ๋อสวัสดีค่ะอ๋อเดี๋ยวนะคะรายการเรียกแขกนี่เลยเหรอคะ
ใช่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 
งงๆเหมือนกันนะ
อ่ะวันนี้ต้อนรับ
อ่ะขออนุญาตต้อนรับนะครับน้ำฝนคร
สวัสัดีค่ะสวัสดี
บสวัสดีครับฝน
ไหนๆก็เจอแล้วนะฮะใจอ่อนสักท่อนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ แต่ก่อนแต่ไรว่า
อะไรอ่ะคนละผลกัน
คนละฝน
เอาเหรอก็เราอะให้ลองอะอันนี้ฝนนลินทิพย์ไม่ใช่ฝนนะคะถึงพร
อ่ะต้อนรับจริงๆครับฝนนลินทิพย์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาพบเจอกับธุรกิจหนึ่งธุรกิจของน้องที่เชิดหน้าชูตาของตัวเขาเองเพราะว่ามันเป็นของขึ้นหน้าขึ้นตาของบ้านเขา
สิวเหรอ
ใช่เราจะมาขายติ๋วกันถุยจะบ้าเห
ฮะ
อะไรเล่า
รอ อะไรคะ
อัญมณีพลอยค่ะ
แล้วน้องฝนมาทำอะไรที่นี่คะ
ค่ะวันนี้ฝนมาทำสวยที่ BB Clinic ค่ะแล้วก็วันนี้นะคะโปรแกรมที่จะมาทำก็คือ Silky Face นั่นเองค่ะเป็นโปรแกรมที่ช่วยให้ผิวหน้านุ่มชุ่มชื้นแล้วก็กระชับรูขุมขนใช
อ๋อก็คือแบบทำหน้าที่นี่เลย
่ ใช่แล้วค่ะ
ก็คือแบบบำรุงผิวพรรณฟู
นิดนึง
ถือว่าเดี๋ยวนี้ดูดีขึ้นนะดูดีขึ้นนะดู
กี้ฟาเกอร์อะไรนี่ใช่ไหม
ดูดิ
ดีขึ้นนะ
สวยขึ้นเยอะเลยอ่ะ
พูดไปเล่น
พาไปดูอัญมณีหน่อย
ไปไหมไปดูไหม
ไป
ไป
ไปเลยค่ะอันนี้เราเอ้ยเราจนชนทำไมเล่า
โอ้ย โอ้โหเต็มตาเลยอ่ะเต็มเต็มอันนี้เราเรียกว่าอะไรเป็นอัน
อัญมณี
คุณแต่งตัวดีมากเลยอ่ะวันนี้
ใช่หล่อมาก
วันนี้หนูมาคุยงานกับน้องสาวที่รักของหนูจะต้องแบบว่าต้องดูแบบดูเป็นทางการ
โอ้คุณใส่ซูทมาเลยนะครับ
ถูกค่ะ
ครับผม
คือวันนี้เราอยู่กับน้องฝนนะเรื่องนึงเราเจอกันแล้วแหละแต่ว่า
ครับ
ค่ะ
เราอยากคุยเรื่องนี้แหละไปไงมาไงพี่ฝนนะเนี่ย
เมื่อเช้าขับรถมาค่ะขับรถมาแล้วก็แวะปั๊มนิดหน่อย
เออใช่ อย่าอยู่เลย ไม่ไหวกับมึงแล้ว
อ้าว
กูตาใส่สูตรมาไม่ให้เกียรติสูตรกูเลย
ก็เขาถามหนูไปไงมาไงหนูก็บอกหนูขับรถมาอ่ะแล้วให้มาไงอ่ะ
เดี๋ยวบอกคุณผู้ชมก่อนเราไม่ได้สนับสนุนความรุนแรงนะครับเมื่อกี้หนูตีมือตัวเองนะ
ใช่ไม่โดนไม่โดนไม่โดนหยอกหยอก
ไม่หยอกหยอกหยอก
เดี๋ยว
น้องรัก
เปิดรายการมาตบแขกเลย
<laughs> เป็นไง
แต่นี่สนุกสนุกกันนะคุณผู้ชม
ค่ะ
ผมถามใหม่คุณเริ่มต้นได้ยังไง
โอเค อย่างพลอยเนี่ยเป็นของที่บ้านเพราะว่าบ้านอยู่กาญจนบุรี
เขาเป็นคนบอกพลอย
อำเภอบ่อพลอยมีพลอยเม็ดใหญ่เคยได้ยินไหมพี่
อันดับแรกเลยบอกก่อนว่าอัญมณีเนี่ยมันมีหลายหลายแบบและมีหลายเกรดแต่ว่าพลอยเนี่ยจะบอกว่ามันจะมีหลายสี
อืม
ถูกไหมเพชรเนี่ยก็จะมีไม่กี่สีก็จะมีน้ำขาวมีน้ำเหลืองอะไรเงี้ยหนูน้ำเหลืองก็จะเป็นเราเป็นแผลไม่หาย
ใช่
แป๊บนึงโอ้โห
ตอนเนี้ย2 นาทีอะยังไม่ได้อะไรเลย
พี่ฝนอันเนี้ยยี่ห้ออะไรถ้าจะเวลาจะ
ยี่ห้อ
ชื่อแบรนด์
สั่งอ่ะชื่อแบรนด์
ชื่อแบรนด์อย่าใช้คำว่ายี่ห้อ
ขอโทษ
ชื่อแบรนด์ว่า
แบรนด์อะไร
Miss James
นี
นี่ไง Miss James ตรง
อ๋อ่
คือนี่คือมิสเจม
ใช่ค่ะก็ตรงตัวเลยค่ะเป็นเกี่ยวกับพลอยเจมส์ก็แปลว่าพลอยนั่นเองแล้วอย่างที่บอกไปว่ามาจากกาญจนบุรีแล้วอำเภอบ่อพลอยแล้วเรารู้สึกว่ามันใกล้ตัวเรามากเลยค่ะ
ต้องถามฝนก่อนอันนี้ฝนไม่ได้ไปรับเข้ามา
อันนี้ไม่ใช่ค่ะเป็นโรงงานของญาติเลยที่กาญจนบุรีก็คือไว้ใจได้เลย
หนูกำลังจะสั่งหนูมีพระและหนูเป็นคนไม่ค่อยชอบใส่ทอง และหนูเป็นคนใส่เงินขึ้นเวลาถ้าคนใส่เครื่องประดับเนี่ยจะรู้ว่าตัวเองเนี่ยเหงื่อเค็มหรือเหงื่อเปรี้ยว
พี่โก้เหงื่อเค็มหรือเหงื่อเปรี้ยว
ใส่เงินแล้วขึ้นอ่ะไม่รู้ว่าเหงื่อเค็มหรือ
แปลว่ามันไม่เปรี้ยวเพราะถ้าเปรี้ยวมันจะดำ
บางคนเนี่ยพี่เวลาใส่เงินมาปุ๊บแล้วดำแต่ของหนูเนี่ยใส่เงินแล้วมันจะยิ่งผ่องมันจะยิ่งขาวมันแล้วแต่เหงื่อคนด้วยแหละแนะนำคนก่อนว่ามันมีกี่ชนิดกี่สีเป็นเรื่องเป็นราวก่อน
ใช่ ค่ะ โอเค
อาโซเอเซอัตนิก้า
เขาคนไทย
อ๋อผมเหมือนรู้ว่าแบบ
นึกว่ามาจาก
พิธีกรมาให้ล่ามแปลแล้วก็แขกตอบล่ามแปลกลับ
ว่า มาจากปักกิ่งเนี่ย
อ๋อ
ใช่ไหม
หางโจวอะไรไม่ใช่
ครับผม แล้วแถวนี้
อ่ะ
ชิงกับว่า什么
เอ้ย
เนี่ยเราก็เคิร์ฟไงเห็นไหมเนี่ยไม่ได้อะไรเลยจริงๆเราเริ่มจากวันอาทิตย์วันอาทิตย์สีแดงวันจันทร์สีเหลืองวันอังคารสีชมพูวันพุธสีเขียวพฤหัสสีส้ม
นี่ก็บ้าแล้ว มีกี่ชนิดพลอยมีกี่สีอ่ะ ครับ
ครับ
วันศุกร์สีฟ้าและวันเสาร์สีม่วง
อ๋อคือมีพลอยตามสีนี้หมดเลย
ถูกต้องค่ะมีตามสีมีทุกวันเลยแล้วก็การที่เราใส่ตามสีของวันเกิดเนี่ยมันเสริมพลังให้นะ
เขาเรียกว่ากำลังวันไงตามกำลังวัน
อันนี้เรื่องจริง
อ๋ออาจารย์สวัสดีครับสมมติผมเกิดวันพฤหัสเงี้ยครับอาจารย์
ใส่ด้วยวันพฤหัสใส่ด้วยแล้วก็ถ้าจะแบบว่าจะให้วันพุธดีใส่วันพุธด้วย
โอ
พอ้นอนพฤหัสเสร็จปุ๊บตื่นเช้าวันศุกร์หาวันศุกร์ใส่ด้วย
อู้
อ๋อผมต้องใส่ทุกวันเลยเหรอครับอาจารย์อ๋อไม่คุยกับอาจารย์แล้วดีกว่าคุยกับคุณผมนะ
ใส่ทุกวัน นะและชีวิต
<laughs>
มันเสริมพลังงานเราด้วยเหรอ
ใช่
คืออย่างที่บอกว่าแล้วแต่เราชอบด้วย
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าสมมุติว่าอยากจะใส่อย่างที่บอกว่ามันมีหลายสีให้น้องแนะนำว่ามันมีแหวนนพเก้า
ค่ะ ถูกต้องอย่างนี้คะนี่คืออันนี้
นพ
เดี๋ยวให้กล้องได้เห็นนี่นพเก้าอย่างนี้
อันนั้นคือค่อนข้างที่จะครบ4วันค่ะสำหรับคนที่แบบครอบคลุมทุกวันเลยอยากให้ดวงดีทุกวัน
ใช่
คือหมายถึงว่าใส่แล้วก็มันก็เสริมความสบายใจเราด้วยนะอ่ย่างอันนี้ราคาเท่าไหร่พี่ฝน
ใช ใช่ค่ะ อันนี้อย่างวงนี้ก็ประมาณ 8,000
ขออนุญาตดู
สวยใช่วงนี้คือดีมากคือครอบคลุมเลยเอาง่ายๆนะพี่เรานับพลอยเรามีหลายเม็ดมากนะพี่ถ้าตีไปอะสำหรับวงเงินถามว่าคนอาจจะคิดว่า
เออสวย
8,000 มันแพงแต่เราได้พลอยหลายเม็ดมากพี่โกได้กี่เม็ดพี่โกนับให้หนูหน่อย
1 2 3 2 4 6 8 9 10 2 4 6 8 18
อาจจะ
ฮะ
ในวงเนี่ยเหรอมี18เม็ด
ใช่
พูดไปเล่นนะพี่
ก็เนี่ยหนูดูดิ
ไหน
นี่มึงทำเองปะเนี่ย เอาจริงฝน
เดี๋ยวก่อน
มึงไปขโมยใครเขามาเปล่า
มันมีอัญมณีแล้วก็มีเพชรล้อม
ไอ้บ้า นี่
อ๋ออันนี้เขาจะอันนี้จะเป็น
อันเนี้ย
CZ แต่ตัวพลอยเรานับนี่ใหม่เรานับแต่สีพี่โกเรานับแต่เอาสี
2 4 อ๋อ 2 4 6ถ้านพเก้าก็ต้องมี9
โอเคเนี่ยเห็นไหมแล้วคิดไปในราคาเนี้ยคือมันไม่แพงเลยเพราะเราได้ครบวันด้วยสำหรับคนที่ครอบคลุมอย่างพี่อ๊อสมมุติว่าวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์พี่อยากโชคดีทุกวันหนูก็แนะนำให้ใส่นพเก้า
จริงอันเนี้ย
อันนี้ผู้ชายใส่ได้เหรอ
พี่ก็ไม่ต้องเลือกไม่ถ้าผู้ชายดีไซน์ได้เหมือนกันหนูจะบอกว่า
ใช่เราดีไซน์ผู้ชายดิ
ร้านหนูเนี่ย
อ๋อที่พี่โก้จะสั่ง
สามารถดีไซน์ได้นะคะลูกค้าอยากได้งบเท่านี้สมมุติเรามีงบแค่นี้เฮ้ยอยากได้จังเลยอยากได้เป็นสีนี้สีนี้ออเดอร์ได้เลย
เฮ้ยอันนี้สวยนะถ้าอยู่ในนิ้วผู้หญิงนะ
ไม่ยากพี่ ใช่ไหม
มีเรื่องของสายมูหรืออะไรเงี้ยก็คือใส่เป็นเครื่องประดับออกงาน
ค่ะ ใช
สวยพี่เพราะจริงเอาจริงนะหนูว่าจะเป็นเพชรหรือเป็นพลอยเนี่ยเวลามันเข้าไฟแล้วเนี่ยมันสวยหมดของฝนเนี่ยสั่งได้ถ้าน้องเป็นโรงงานทำได้หมด
ได้เป็นป่กติ
ทำได้หมด
คือ แล้วใครมีของเหมือนแบบว่าอยากจะสั่งทำพิเศษอย่างเงี้ยหนูว่าลองติดต่อมาได้หนู
ฮะ
ใช
ว่าน้องรับทำแล้วที่พี่บอกอ่ะหนู
่
ต่างหู
จะให้น้อง
ต่างหู
คือต่างหูเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ
นี่ใช่ไหมพี่โกอยากได้ประมาณ feel นี้ใช่ไหมเนี่ยเป็นพลอยอย่างเงี้ยอันนี้คือบุษราคำเล็กๆสำหรับคนที่อยากใส่เป็นมินิมอล
ถูก ปกติแล้วพี่จะไม่ค่อยชอบใส่แบบนี้เพราะอะไรหนึ่งมันเวลานอนแล้วมันทิ่ม
ทิม ตอนนอนถูกต้อง
สองแป้นมันหลุด
ค่ะ
พี่ที่พี่บอกฝนไงพี่หนูจะสั่งทำเป็นจิวหมายความว่ามันจะมีตัวหมุนข้างหลังอ่ะก็สั่งให้น้อง
ใช่
น้องก็ทำเขาทำได้
ทำได้
ราคาเท่าไหร่
อันนี้ใช่ไหมคะอย่างอันนี้เป็นบุษราคำแท้นะคะตัวเรือนเป็นเงินแท้ 92.5 2,000 บาท
เหรอ
เนี่ยแค่นี้ 2,000 บาทสวยมากสวย
ไหนขอดูดิขอดูหน่อย อ๋อก็เป็นแบบต่างหูนะ
นี่พี่อ๋อแนะนำว่าถ้าเป็นผู้หญิงใส่นะพี่ซื้อไปให้ตอก้อยนะ
ผู้ชายใส่ได้ เออใช่อันไหนดีอะเอานี่
จะเป็นเซตนี้
อันนี้เหรออันนี้
เซตตอเกิดวันอะไร
เออเกิดวันอะไร
พฤหัสเหมือนกัน
เอานี่ไงอุ้ยนั่นน่ะต้องเอาแล้ว
นี่เซตนี้เลยนี่
อู้นี่แหวนด้วยนี่ครบ
โอ้โหจบเลยนี่ต่างหูเอาไปเลย
เอาเนี่ย
เดี๋ยวนะหมายถึงว่ามีอันนี้
เอามุด
อันนั้น
ด้วย
แล้ว
ตะ
แล้วก็มีงี้
ก็ใส่ต่างหู
แล้วก็แหวน
แล้วก็มีแหวน
แล้วก็มีแหวน
นี่พี่
แบบนี้ด้วย
โอ้สวยครบเซต
สวย
แบบนี้แหละ
เนี่ยแค่นี้เลย สวยเนี่ย
เท่าไหร่
อันนี้คิดไปรวมๆกลมๆเลยให้สักแบบ 25,000 เนี่ยได้3ชิ้นเลยเนี่ย
ซอ
เออ
25,000ให้ผัวซื้อให้เลยจริงโอเคนะซอบอกแล้ว
ใช่
ถ้าตอบเร็วจังอ่ะ
20,000
ยังไม่เห็นของเลยนะเขาอาจจะแพ้สีเหลืองก็ได้นะ อ๋อก็คือเป็นเซตแบบนี้แจกให้ผู้หญิง
ค่ะ ใช่แล้ว
เฮ้ยนี่มันก็เป็นมรดกไปได้นี่เนาะ
ค่ะ
จริงจริงจริงเพราะว่าพลอยอ่ะมันอยู่ที่เกรดพี่
ใช่ค่ะ
มันอยู่ที่เกรดราคาเนี้ยแสดงว่าเขาเป็นพลอยที่เขาเลือกเกรดดีแล้วที่สำคัญคืออย่างที่บอกว่าพี่ว่านะพอใส่แล้วอ่ะมันดูขึ้นหมดแหละ
ถูกต้อง เนาะพี่โกเนาะ
จริงๆต้องบอกว่าความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนก็ชอบสะสมเพชร
ใช่ถูกต้องค่ะซึ่งดีนะหนูจะบอกว่าในอนาคตนะใน10ปีข้างหน้าไม่มีพลอยแล้วนะคะตอน
ถูกไหม
อ๋อเหรอ
นี้บ่อพลอยอ่ะไม่มีพลอยแล้วด้วยอันนี้ต้องพูดตรงว่าแม่บอกเลยว่า
หรอ
ไม่ได้มีเพิ่มไม่ได้มีเพิ่มนะ
รุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ย เก็บเอาไว้
เออ
ในอนาคตมันจะมีมูลค่ามันจะมีคุณค่าทางใจ
อ๋อ
อืม
เอาไว้ให้ลูกหลานแต่งงานหรืออะไรก็ได้อย่างทองเนี่ยมันขึ้นทุกวันอยู่แล้วนั้นบางคนก็ชอบเนอะแต่พลอยเนี่ยมันเหมือนหมดยุคอะค่ะ
ใช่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 
อืมอืม
พี่ อย่างหนูเกิดมาแม่หนูยังแบบมีขายพลอยด้วยนะในยุคนั้นจนตอนนี้ก็คือเขาบอกเลยว่าต้องเก็บไว้ถ้าเก็บได้ก็เก็บ
เออ
ทำไมตอนแรกฝนถึงไม่เริ่มต้นตอนที่เข้าวงการด้วยแบบอาชีพนักแสดงแล้วทำอันนี้คู่ไปเลยอ่ะ
ราคา ค่ะ ด้วยความที่ตอนนั้นยังเด็กหนู
ก็ยังไม่ได้คิดหรอกว่าแบบกู
ยังไม่มองอะไรเลยอะที่เป็นแบบอะไรที่มันใกล้ตัวเนี่ยเรายังไม่เห็นมันนะแต่พอเราเริ่มโตเราเริ่มรู้ว่าอันนี้มันมีค่านะแล้วมันใกล้ตัวเรามากเราอยู่บ่อพลอยอยู่กาญจนบุรีแต่เราไม่เคยเอาของที่บ้านเรามา
อืม เออเออ อืม
present เลยอะทั้งที่คนอื่นเขาแบบ present อะไรแล้วเนี่ยก็เลยเอามาก็เลยเป็นเหตุผลว่าหนูอยากเอามาทำ
อ๋อ เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ได้ tie-in อะไรกันนะคุณผู้ชมครับแค่แบบจะบอกว่าถ้าสนใจก็เนี่ย
ค่ะ ใช่นี่ QR code ไลน์
เขามี
ได้เลย
QR code
แบบนี้เลย
ใช่แล้วก็ IG เป็น Miss James ง่ายๆเลย
วันนี้ดูเธอสนุกกว่าตอนเป็นดารานะ
สนุกไหมคะ
หมายความว่า
มันแบบ
กลายเป็นแม่ค้า
พอมัน
ใช
ครับ
พ่อมาทำในสิ่งที่รู้สึกว่ามันใกล้มือและเห็นมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะ
ค่ะใช่ใช่เรารู้สึกว่ามันใกล้ตัวแล้วเราแบบเราพูดได้เต็มปากอะว่ามันดีจริง
จริง
เพื่อความเข้าใจคุณผู้ชมเพิ่มเติมและความมั่นใจก่อนหนึ่งคืออันนี้โรงงานของครอบครัวเธอของญาติกันเนี่ยแหละ
ๆค่ะ ญาติเลยใช่ค่ะถูกต้อง
ฝนน่ะมีหน้าที่มาเป็นคนแบบบอกกล่าวเราเนี่ยแหละถูกไหมว่าเอ้ยมันมีแบบนี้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 นะก็จะได้มั่นใจกันนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มั่นใจรับประกันว่าเป็นพลอยแท้และเป็นพลอยเนื้อดีสามารถสั่งเป็นผลงานได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ผมถามหน่อยผู้ชายมีแบบผู้ชายใส่ได้ไหม
ผู้ชายใส่ได้ค่ะอย่างจะบอกว่าอย่างอันเนี้ยจริงๆแล้วอะจริงๆตัวเนี้ยหนูไม่ได้เอาของผู้ชายมาอย่างเงี้ยค่ะของผู้ชายก็มีเป็นนินแท้เป็นนินอย่างเดียวก็มีเป็น
ได้พี่
นิน
วงกลม
นินสีดำ
นินสีดำ
เวลานินเข้ากับเงินเนี่ยพี่มันจะ
ถูกต้อง
ขับกัน
ดำกับเงินเงินเงี้ยอันนี้
นี่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้คือตัวเงินแท้เลยนะคะ
เฮ้ยนี่เป็นรูปช้างนี่อย่างนี้กี่บาทอะฝนกี่บาท
เลือกเยอะไป
อันนี้คือถูกมาก1,900นี่อยากจัดโปรให้เลยนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ได้ไหมได้ไหมจัดโปรให้คนดูได้ปะ
จริงไหมเนี่ย
ฝนเอาจริงก็
ได้สิ
เฮ้ยตื่นเต้นเลย
เอาจริงอ่ะ
ขอบคุณมาก
อะจากหนูขายยัง 2,000 เนี่ยให้ครึ่งราคาไปเลยไหมล่ะ
ฝน
คะ
ขอราคาพิเศษให้แฟนๆได้ไหม
แฟนๆคนที่ดูรายการ
แน่นอน
Today Show วันนี้อยู่
สำหรับแฟนคลับรายการ Today Show หนูให้บุษราคำจากราคา 2,000 นะคะ 2,000 ให้แฟนคลับไปเลย 1,000 บาท
หายไป 50% เลยนะ
50%
ใช่ หนูให้ไปเลย
อันนี้นะอันนี้นะ
ใช่ค่ะพี่อ๋อ
กล้องจับภาพไว้นะก็คือบุษราคำเป็นเม็ดเหลืองๆอย่างนี้แล้วก็มีแป้นอยู่อย่างนี้นะ
ถูกต้องค่ะเป็น ใช่แท้นะคะ ต้องบอกว่าบุษราคำแท้ตัวเรือนเงินแท้
เงินแท้
92.5 ค่ะ ไม่ลอกไม่ดำหนูบอกเลย
อันนี้ของยี่ห้อนี้เลยนะครับ
มิส
นี่
มิสเจมนะชัดเจนนะเป็นแบบนี้เลยนะ
เจม ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้ของน้องฝนเลยอ้างจริงอย่าดูถูกแฟนรายการพี่นะแฟนรายการพี่มีตังค์ทุกคนนะและพร้อมเลยนะให้
<laughs>
เท่าไหร่
ให้ไปเลย50คนสำหรับแฟนรายการ Today Show เราคืนกำไรให้แฟนคลับเลย
อ่ะเผื่อแล้วกัน
อ่ะ
100คนแรก
เฮ้ย
เท่านั้น
เอาจัดค่ะ100คนจากราคา 2,000 บาทให้ 1,000 บาท 1,000 บาท
ติดต่อมาตามนี้เลยนะครับมิสเจมนะครับขึ้นข้างหน้าจอว่ากันไปเลยไปคุยกันเอาเองนะครับ
มาเลยค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มา
ต้องบอกกัน
นี่คือเป็นบุ
เลย
นะบอกคุณผู้ชมก่อนว่า
ษราคำ
ค่ะ
หนูไม่ได้มารับเงินจากฝนมาโฆษณาคือ
ถูกต้อง
ต้องบอกคุณผู้ชมทุกคนก่อนเราไม่ได้มา tie-in อะไรเลยแค่วันนี้หนูรู้จักกับน้องฝนแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยของดีบ้านเขาเขาก็แค่อยากนำเสนอว่าอำเภอบ่อพลอยมีพลอยเม็ดใหญ่
ย้ำแค่นี้นะคุณผู้ชมครับแค่นี้นะนี่คือไถ่น้องแหละ
ลาย ค่ะ
เท่าที่ดูอยู่กับตัวหนูเองเนี่ย
ค่ะอันนั้นเลยค่ะพี่โก้
นะครับ ดีอ่ะแล้วก็เงินเนี่ยเป็นเงิน 92.5นะครับเป็นเงินแท้ไม่ลอกไม่ดำ
สวย ใช่ค่ะอย่างที่พี่โก้บอก ไม่ลอกไม่ดำ
ให้ดูขนาดนะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะแบบเฮ้ยในทีวีมันดูใหญ่เลยจริงๆมัน
นี่จริงๆพี่อ้อค่ะจริงๆผู้ชายที่เจาะหูใส่ได้นะ
ประมาณอย่างนี้นะ
จริง
คะหนูจะบอกเลยไม่น่าเกลียดใส่ได
นี่นะประมาณนี้นะมันเป็นอัน้เล็กประมาณเนี้ย
ค่ะ
พี่ขออนุญาตใส่นะ
พี่โก้ใส่เลยหนูอยากให้พี่
ใส่ได้
เพราะอยากให้อย่างนี้พี่โก้คือผมแค่อยากให้คนดูได้เห็นว่าเฮ้ยขนาดมันแค่นี้นะ
โก้ใส่ให้ดู ให้พี่โก้ใส่
มันเท่านี้จริงๆนะเดี๋ยวจะไม่เข้าใจกันว่า
ใช่ใช่
ทำไมในทีวีดูอันใหญ่ไปถึงแล้วมันอันเล็กแต่เรากำลังจะบอกว่านี่คือต่างหูอ๋อเฮ้ยมันเหมาะมันถ้าเขาว่าอันนี้จะเป็นถ้าเราเรียกกันว่าเป็นยูนิเซ็กก็ได้นะคือได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิง
โอ้ จริง เป็นไง น่ารักนะ เขาเรียกว่ามินิมอลเลยแบบ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็เล็กๆหน่อย
มินิมอลถูกต้องค่ะพี่อ๋อเฮ้ยพี่โก้ไซส์นี้โอเคมากน่ารักเนาะ
ที่ว่าพี่โก้ใส่แล้วแบบเหมือนดาราเกาหลีเลยอะ
เฮ้ย
ใครบอกว่าพลอยใส่แล้วจะแบบหมดยุคหมดสมัยไม่จริงนะคะมันยังมีความเขาเรียกว่ามินิมอลอยู่อะใส่ได้ทุก
มันจะ ไม่ นะ
ดูดิเหมือนแบบดาราเกาหลีเลยแบบโอปป้า
วัน เอ
เฮ้ย้จะปฏิเสธไม่ได้หลักฐานทนโทษ
ย
โอ้โห
<laughs> อันยองเลยอะต้องแบบอันยองอะ
เฮ้ยแต่พี่โก้ขึ้นจริงๆนะเวลาใส่กับเงินอะไรเงี้ย
ใช่ เขาใส่เงินขึ้นเนาะ
หนูเป็นคนใส่เงินขึ้น
มัน
น่ารักจริงๆอะต้องยอม
ใช่ใช่ใช่แต่ต้องคืนแล้วล่ะ
อุ้ยน่ารักนะ
เฮ้ยบ้าคืนเดี๋ยวเขาต้องเอากลับไปทำความสะอาดอีก
อ๋
ใช่ต้องให้เลยเนี่ย
ออันนี้เดี๋ยวจ่ายตังค์
ไม่ขอแล้วอย่าพูด
<laughs> อันนี้ต้องให้แล้วใส่ให้ละให้ละ
โอเควันนี้มาหาฝนด้วยความคิดถึงเนี่ยแหละและอยากรู้จริงๆแบบมันเป็นยังไงอะไรเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไปคือมันมีชิ้นเนี้ยคือเราเล็งไว้สักพักแล้ว
ค่ะ ขา ค่ะ อันนี้เป็นทับทิมค่ะพี่อ๋อ
สวยมากว่ะ
สวยมากๆหนูจะบอกว่าใส่กับชุดไทยหรือไปงานต่างๆหนูบอกเลยว่าคนไม่มองไม่ได้อะคนไม่มองไม่ได้เลยจริงๆ
ดูแพงอ่ะดูแพงอ่ะ ดูแพงอ่ะ
อันนี้สวยจริงๆ
อันนี้สวย
เท่าไหร่อันนี้
สวย
นะคุณผู้ชม
เท่าไหร่อ่ะ
มากอันนี้20,000ค่ะ
วันหนึ่งผมก็เลยจะบอกว่าการที่เราจะเลือกอัญมณีสักอย่าง มันเป็นเรื่องความไว้ใจนะว่าเราจะซื้อกับใครอ่ะสมมุติถ้าเอาอันนี้ไปวางอยู่ในที่อื่นๆที่เราไม่ได้ไว้ใจอ่ะผมว่ามันก็อาจจะไม่ทำให้เราสนใจเขาขนาดนี้แต่วันนี้เรากำลังมาคุยกับฝนว่าเฮ้ยฝนมันไว้ใจได้อ่ะแล้วเรามีความรู้สึกว่าเรานี่ไม่ได้มาโปรโมทว่าให้คุณไว้ใจเขานะแต่ผมก็เลยจะบอกว่าของก็สวยจริงๆ
สวยจริง
เอาละก็ฝากไว้ด้วยครับของน้องฝนมิส
ค่ะ
มิสเจม
เจม
ค่ะ
เราจะเห็นงานฝนเห็นอะไรอย่างนี้อีกไหมแบบ
คือจริงๆเดี๋ยวก็จะมีซีรีส์เรื่อยๆนะคะจะมีซีรีส์เข้ามาแต่ว่าอันนี้ก็เป็นธุรกิจก็อยากแบบให้คนรู้จักเราในการที่จะมีเป็นนักธุรกิจตัวเล็กๆละกันเนาะไปคู่กับงานแสดงของเราด้วย
ใช่
วันนี้มาฝากครับคุณผู้ชมแล้วก็มาด้วยความคิดถึงน้องแหละวันนี้เรามีโอกาสอะเราก็อยากจะคุยกับน้องเพื่อให้คุณผู้ชมหายคิดถึงเหมือนที่พวกเราคิดถึงเขาอะแหละเราเห็นผลงานเขาก็สมัยก่อนที่อยู่กับพี่โก้ถูกไหมฝากคุณผู้ชมด้วยครับแต่ว่าโปรวันนี้นะโห
ค่ะ ค่ะ เนี่ยพี่เอา
100 ชิ้นแค่นั้นเองนะ
หนูว่าพี่ว่าเหลือไม่เยอะแล้วล่ะคือตอนนี้
ค่ะ
<laughs>
คืออย่างที่บอกครับว่าชีวิตคนเรามันก็เหมือนอย่างเงี้ยพี่อ๋อการเป็นนักแสดงมันก็เหมือนเป็นอัญมณีนะทุกคนล้วนมี แสงสว่างมีคุณค่าอยู่ในตัวเองอย่างที่บอกว่าณปัจจุบันโลกมันเปลี่ยนไปเราใช้ชีวิตยังไงให้มันทันโลกวันนี้น้องฝนก็อย่างที่บอกว่าเขาเป็นนักแสดงด้วยแล้วเขาก็มามีธุรกิจเล็กๆเกี่ยวกับเรื่องจิวเวลรี่นะฮะฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับมิสเจมวันนี้ขอบคุณฝนมากๆนะฮะแล้วก็เมื่อไหร่มันจะคืนอ่ะ
อ้าวนี่เราใส่หลายนิ้วอยู่นะ
ไม่ใช่กำลังจะถามเลยสมมุติพี่ใส่2อันเนี่ยเขาจะทะเลาะกันไหม
เขาไม่ทะเลาะเขาเป็นมิตรกัน
ช้างกับเสือนะ
เขาเป็นเพื่อนกันแต่ว่าพี่ดูเหมือนจะมันเหมือนไม่ถอดอะ
ก็เขาเป็นมิตรกันไงเราก็เป็นมิตรด้วย
ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรอันนี้วงละ
แต่พี่เป็น <laughs> ใช
8,000 ลดเหลือ่แค่10,000เดียวพอ
ใช่ใช่สองวงก็ 20,000
8,000 ลดหมื่นเดียว
ใช่
เออ
2 วงเลยเหรอ
ครับ
อ๋อเดี๋ยวฝากวางก่อน ข้อไม่ค่อยดีเลย อ้าวฝากด้วยครับคุณผู้ชมครับมิสเจมครับวันนี้ขอบคุณน้องฝนมากขอบคุณ
<laughs> ค่ะ ขอบคุณมาก
ขอบคุณนะครับ
จริงๆขอบคุณจริงๆ
เลยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณสำหรับของขวัญที่มอบให้กับ แฟนๆของ Today Show ขอบคุณจริงๆครับ
ใช่ ขอบคุณจริงๆขอบคุณจริงๆขอบคุณ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากๆแล้วขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามนะครับและขอบคุณ BB Clinic ครับโอเควันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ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 
ค่ะเออเออ
อันนั้น
สวัสดี
เออ
6,000ลดให้เหลือ 1,500
ไปไกลๆ